สวยดอกนี้ หมับเข้าไป10,000เรียบร้อยสวยดอกนี้คูณ9ปรับ21,000แล้วก็ไวได้ใช่ป่ะผักกงประกาศสวยไหลต่อไหลแล้วครับทุกคน10,000
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나.
โอเคสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม กิเลนครับเนาะหรือ Way of qilin ครับในค่าย PG นะก็ทุนวันนี้ผมมาที่ 1,000 นะทุกคนนะ ทุน 1,000 ทุกคนนะก็เดี๋ยวลองจัดดูเนาะดูดิว่าจะไปได้ถึงเท่าไหร่ครับเนาะกับเกมกิเลนทุกคนนะจะปังหรือจะพังแล้วครับนะ จะเรียกอะไรจะพุ่งหรือจะร่วงครับทุกคน <laughs> โอเคมาทุน 1,000 นะครับขอไปที่ bet เท่าไหร่ดีครับ ลองดู bet 40 ก่อนปะ bet 40ก่อนนะทุกคนไปครับมาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะไม่แนะนำไปเล่นตามนะครับถ้าใครเล่นไปหาเล่นเองนะทุกคนนะก็รูปแบบเกมก็ไม่มีอะไรมากเพราะเกมนี้ก็ลุ้นใน combo ต่อเนื่องเนาะเพียงแต่ว่าต้องลุ้นในเข้า free game กันเพราะว่า free game เนี่ยมันจะมีตัวคูณให้เราเนาะ แล้วแต่เราจะสุ่มได้ครับทุกคนนะนั่นแหละครับเนาะประมาณนั้นแหละครับทุกคน แค่นั้นแหละครับที่เหลือก็ ไม่มีแล้วสุ่มได้ตัวคูณดีก็ดีครับสุ่มได้ไม่ดีก็ไม่ดีครับทุกคนนะแต่ว่าข้างนอกอาจจะ combo ดีนะแต่ว่าข้างนอกมันไม่มีตัวคูณไงครับทุกคนนะ scatter 3ตัว ไม่มา <laughs> แต่ว่าได้ลุ้นต่อทุกคนนะ ก็มาก่อนก็ดีนะเพราะว่าทุนลงเอ้ามาชักแล้วครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนมาว่ะ <laughs> ไม่กันเราจะบอกว่าทุนเราเหลือน้อยไงถ้าเข้าก่อนก็ยังพอมีลุ้นนะโอ้โหไม่มีตัวคูณทุกคนนะนี่ได้แต่รอบหมุนนะทุกคน เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับรูปแบบเกมเนาะทีนี้ combo ก็จะขึ้นคูณขึ้นทีละหนึ่งนะทุกคนจริงๆเราน่าจะได้คูณ2อะดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันอย่างน้อยก็ขึ้นทีละ2ครับทุกคนเนาะโอเคมาคูณ1ก็อาจจะแตกก็ได้ครับทุกคนนะ ไปเลยครับทุกคนลุ้นให้มัน combo ต่อเนื่องแล้วกันครับ เป็นอีกเกมทุกคนนะที่ดีมากเลยครับเนาะแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ <laughs> เว้ยแต่ก่อนเข้ามาใหม่โหฮิตมากครับทุกคนเกมนี้นะใครๆก็บอกว่ากิเลนแม่งมาดีครับทุกคนนะแต่พอหลังจากนั้นแหละครับไม่ต้องพูดอย่าพูด <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับทุกคนนะโอ้โห โอเคเจมาสวยทุกคนนะคูณ4ครับตอนนี้เนาะแล้วก็คูณ5ทุกคนนะไม่ไหลนะคนได้รอบหมุนเพิ่มนะ เป็น9หมุนครับทุกคนนะคูณ5ก็ถ้าคูณเยอะก็ไม่จ่ายอะแต่ถ้าคูณน้อยก็ไม่แน่อาจจะแตกอะแค่นั้นแหละเนาะมันไม่แน่ไม่นอนนะทุกคนนะ แล้วแต่อารมณ์มันครับทุกคนเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่จ่ายวะเฮ้ย ยังไม่จ่ายครับทุกคน <laughs> ก็เอาที่สบายใจอะครับเพราะว่า free game มันเข้าเร็วเนาะแล้วก็ไม่เร็วอะเร็ววะเร็วมั้งเนาะนั่นแหละอย่างน้อยๆเราก็ยังมีทุนไปต่อใช่ปะทุนเรามา 1,000 นะทุกคน ตะกี้ก็เหลืออยู่400กว่าเข้า free game มาก็ เนี่ยอย่างน้อยก็ได้ทุนเพิ่มอ่ะ มา378ทุกคนดอกนี้ เจมาขอ K3 ได้ปะ K3 ไม่ถุงเงินแถว2ถุงเงินแถว2กับ K3 ต้องมาถุงเงินมานี่รู้เรื่องอ่ะ แม่งไม่มาขอ2ไปลง3ดูดิครับทุกคน <laughs> อะไรอ่ะ เรือทองคำก็ไม่มาวะเรือทองคำแถว3เรือคำแถว3เลือกได้อยู่ได้ใช้ครับเป็นวายนะเปลี่ยนเป็นวายนะถุงเงินแถว1สวยดอกนี้ หมับเข้าไป10,000เรียบร้อยมันต้องอย่างนี้บอกแล้ว คูณหนึ่งก็แตกได้คนเจอเรือทองคำผมเข้าไปเป็นยังไง โอ้ยดูดิครับทุกคน10,000รอดเฉย โอ้นึกว่าจะไม่รอดโอเค สวยสวยจัดทุกคน 11,000 ก็ถือว่าแตกคน200กว่าเท่าอะครับ เดี๋ยว เจมา10ได้ใช้ต่อแน่นอนครับทุกคนนะคิวสวยมีวายตรงกลางครับทุกคนได้ใช้ต่อปะอุ้ยสวยดอกนี้อู้นี่ใน free game ไม่ไหลเนาะนี่ข้างนอกมันไหลดีนะคนนั้นแต่ว่าข้างนอกมันไม่มีตัวคูณนะเนี่ยครับเห็นไหมครับ โอ้ดูดิครับ โอ้โหแม่งไม่ผมหยุดแต่ผมจะขึ้น bet ทุกคนมันดันมาแต่งนอกก่อนโอเคมาก็ขึ้น bet เลยครับทุกคนจังหวะนี้ครับทุกคน bet 200ครับเนาะไปครับเทอร์โบเหมือนเดิมทุกคนนะ10รอบไปครับที่ละ10รอบแล้วกันครับเนาะถ้ามันไม่มาเราก็ยังลด bet ทันเนาะอย่าเพิ่งตั้งรอบยาวๆทุกคนนะเพราะว่าจริงๆทุนเราก็อย่าเล่นให้มันเกิน 10% ของทุนนะครับทุกคนนะแต่ว่าจังหวะนี้ครับทุกคน scatter 3ตัวทุกคนนะ มาครับทุกคนมาดีครับทุกคนมาเลยมาขึ้น bet ถูกจังหวะก็อย่างที่เห็นทุกคนนะบวก3คูณ1แล้วก็ บวก spin เพิ่มอีก6หมุนนะแล้วก็คูณ2ทุกคนนะ combo ขึ้นทีละ2ครับเนาะโอเคมา ยังไม่จ่ายทุกคน <laughs> ต้องรู้นี่มัน combo ต่อเนื่องทุกคนนะนั่นแหละครับเนาะถึงจะอุ้ยเรือทองคำมาดูดิ เรือทองคำจ่ายแน่นอนทุกคนนะแต่ว่าคูณ5หรอ หมับเขาให้เท่าไหร่วะเนี่ยหมับไว้ 4,300 โอ้โหมาเร็วไปว่ะ ไอเนี่ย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 แถว3สวยดอกนี้คูณ9ปรับ 21,000แล้วก็ไวได้ใช้ป่ะผักกงประกาศสวยไหลต่อไหลแล้วคน 15,000 ต้องมาแล้วจังหวะนี้ไหลว่าโอ้โห สวยสุดจัดทุกคน 42,000 มันต้องอย่างนี้ดิครับทุกคน ยับบอกเลย <laughs> อย่าพลาดบอกแล้วอย่าพลาดเข้าฟรีเกม อุ้ยอีก7หมุนทุกคนนะถ้าจ่ายเพราะว่าในที่เหลือจะจ่ายผมขอจ่ายเลยได้ไหม เอาแบบตะเกียบ combo ตะเกียบ combo ตะเกียบเอาแบบ combo ตะกี้เนี้ย K 2สวย เปลี่ยนเป็น Q ถุย <laughs> ตัวเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่เปลี่ยน โอ้ย อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอีก5รอบทุกคนนะอีก5รอบขอจ่ายสักรอบก็ยังดีว่ะ โอ้โหเดี๋ยวดู ได้รอบหมุนเพิ่ม แต่ว่ายังไม่จ่ายเว้ยคูณ17อยู่ครับตอนนี้นะ ไม่จ่ายเอ้ยจ่ายก่อนดีเสียดายตัวคูณ ฮัลโหล กิเลนเพื่อน love <laughs> สุดท้ายทุกคนเฮ้ยมับอะไรวะ อุ้ยแต่ว่าแตกอยู่ครับทุกคนดอกนี้ทุกคนนะอุ้ย 46,000 รู้เรื่องทุกคนนะโอเคไปให้หมดนี้ก็ชิ่ง โหแม่งไม่จ่ายแล้ววะสวย combo ไป10 1 10 1โอ้ย10 1ไม่มาหมับเข้าไปโอ้โห พอแล้วทุกคนคงไม่ไปต่อครับนกก็ แตกแล้วอะจะไปต่อทำไมอะปัดเศษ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  ปัดเศษครับทุกคนเหลือจาก57,000แล้วกันเฮ้ยเจมาสวยป่ะ เฮ้ย10 10 10 10 10 10 10มาสวยทุกคนเอาแล้วจังหวะนี้ Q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  สวยเอาแล้วไงจังหวะนี้มาปะล่ะ เอาแล้วทุกคนมาปะล่ะวายได้ใช้ปะยังได้ใช้ทุกคนเอาแล้วไงจังหวะนี้เอ้ยเข้าฟรีเกมรอบ3ทุกคนว่าจะปัดเศษก็มาดิครับทุกคน มาดิครับทุกคนจังหวะนี้ครับโอ้โห แตกนอกด้วยเข้าฟรีเกมด้วยมาครับทุกคนนะ เลิกของจริง เอาจริงๆเลิกจริงแล้วครับตอนนี้ไม่ไปต่อแล้วครับตะกี้ว่าจะปัดเศษเฉย แม่งแตกเฉยเข้าเฉย10มาขอเคแถว2ขอเคแถว2ขอเงินแถว2เคแถว2ขอเงินแถว2เอแถว1ได้หมดอะตัวลงเยอะแยะ ได้หมดอะคิว1ก็ได้ครับทุกคนนะตัวลงเยอะแยะต้องลงถ้าไม่ลงโกง <laughs> มันโกงก็ไม่ลงกับมันโกงทุกคน13นี่13มา10มา10มา10มา13 10 10โอ้ย10 10นี่สวยอยู่หมับเข้าไป8,320 10 10 10 10 10 10 13สวยคนตรงนี้หมับเข้าไป หมับเข้าไป28,800โอ้โหเจ1ว่าไงโอ้ย ชุดเดียว44,000รู้เรื่อง รู้เรื่อง อีก8หมุนน่ะต้องจ่ายเราอะครับผมว่ามันต้องจ่ายเราสักรอบอะ ต้องจ่ายเราอะครับเนาะไม่จ่ายไม่ได้ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายโกง <laughs> เคมาสวยเปลี่ยนเป็นเจ ตัวเปลี่ยนเยอะแยะ <laughs> เคสวย คือเท่าไหร่ก็ได้ครับทุกคนนะจ่ายเล็กจ่ายน้อยต้องจ่ายครับทุกคนเพราะว่าคูณเราเยอะไงตอนนี้คือจ่ายแค่3ตัวก็เป็นพันนะครับทุกคนใช่ป่ะ แค่นั้นอ่ะ คือต้องจ่ายเราเก็บหมดนะครับทุกคนนะขอให้เก็บครับทุกคนเนี่ยคูณ23ปรับไป1,300ดูครับน้องเก็บเรียบ มาเถอะขอแบบยาวๆอีกชุดเลยปะล่ะอีก3หมุนนะทุกคนมา คูณ25เว้ย เฮ้ยคูณ25ว่ะขอใช้สักดอกได้ไหม เพื่อนเลิฟ10มาก็ยังดีครับทุกคน K2 J สวย หมับเข้าไปทุกคน K2 11โอ้ <laughs> ขออีกตัวลงอีกตัว สุดท้ายทุกคนนะ โบะให้โอเคไม่มาทุกคนนะ พอ52,000ทุกคนนะฟรีเกมรอบ3ของเราทุกคนโอ้โหสุดครับทุกคนสุดจริงๆอันนี้สุดจริงๆครับทุกคนนะก็ทุนมา 5,000 ทุกคนนะแตกมาแสน ไม่สุดได้ไงทุกคนนะบ้าบอคอแตกพุทโธพุทธังกระมังถอยมอไปแยกย้ายดีกว่าครับวัยรุ่นขอบคุณทุกคนที่รับชมครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나. 누가 네가 나보다.